สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็มาสอนวิธีการต่อเมาส์บน iPhone iPad แบบ OTG นะครับ แต่ว่าต่อได้เฉพาะตั้งแต่ iPhone 6s iPhone SE 2016 ขึ้นไปนะครับ ที่รุ่นที่รองรับ iOS 13 iOS 14 15 iPad เนี่ยจะเป็น iPad mini 4 iPad Air 2 ขึ้นไป ที่รองรับ iOS 14 iOS 15 นะครับ ถึงจะต่อได้แล้วก็รองรับกับ OTG ตัวนี้ ส่วน iPhone รุ่นเก่านะครับ ต้องซื้อ OTG ที่เป็นรุ่นรองรับ iOS 10 iOS 11 นะครับ ก็มีขายอยู่ใน Shopee Lazada นะครับ ส่วน OTG ตัวนี้ผมซื้อมาใน Shopee นะครับ ราคาแค่ไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อร้านหรือคลิปไว้ให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆอยู่แล้ว ผมเอามาแนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆนะครับ ที่อยากจะต่อเมาส์เอาไว้ทำงาน หรือเอาไว้เรียนแบบใช้เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับผม ใช้งานง่ายๆเหมือนคอมพิวเตอร์ ส่วนคีย์บอร์ดก็ผมสอนไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ ตัวคีย์บอร์ด ต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้วก็ส่วนตัวเมาส์นะครับ ก็เชื่อมต่อผ่าน OTG ก็วิธีง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่ซื้อตัว OTG ตัวนี้มา แล้วก็ทำการ หาเมาส์ ถ้าเรามีอยู่เราก็เอาเมาส์มา แล้วก็ทำการต่อแบบ USB นะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบตัว USB Hub ของตัว OTG แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบ Port Lightning ส่วนตัวเมาส์ก็เป็นเมาส์แบบมีสายนะครับ ก็แค่เชื่อมต่อ แล้วก็เอาไปต่อเข้ากับ iPhone หรือ iPad ของเรา นะครับ ก็คือไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธอะไรเลย ถ้าเป็น iPhone 6s ขึ้นไปก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ผมก็ใช้งานง่ายๆกับวิธีการต่อเมาส์นะครับ ถ้าเราอยากจะต่อคีย์บอร์ดนะครับ ก็ให้ซื้อตัวคีย์บอร์ดที่เป็นแบบบลูทูธมานะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ ผ่านบลูทูธนะครับผม ส่วนใครอยากจะต่อเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดพร้อมกันแบบบลูทูธนะครับ ต้องเป็นมือถือรุ่นที่รองรับ อย่างเช่นพวก iPhone 13 Pro นะครับ iPhone 12 Pro iPhone 13 Pro ขึ้นไปนะครับ หรือ iPhone 11 หรือพวก iPhone XR น่าจะต่อได้นะครับ ที่ต่อแบบบลูทูธกับคีย์บอร์ดพร้อมกันนะครับ หรือ iPad รุ่น iPad Gen รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่รองรับต่อบลูทูธพร้อมกันได้นะครับผม อย่างเช่น iPad mini 6 แบบนี้นะครับ ที่ผมเอามาต่อหรือมา test ให้ดู วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เราเอา OTG ที่เป็นพอร์ต Lightning มา แล้วก็เตรียมเมาส์นะครับ ถ้าเป็นเมาส์บลูทูธมันจะมีตัว USB ในตัวเมาส์นะครับ แล้วก็เอามาเสียบกับ OTG ตัวนี้ แล้วก็ต้องใส่ถ่านอะไรด้วยนะ แต่ถ้าเป็นเมาส์มีสายแล้วก็ต่อแบบสาย ผ่าน เข้าไปยังกับ USB Hub ของตัว OTG ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็เสียบเข้ากับ iPhone iPad ของเรา แค่นี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้ว นะครับง่ายๆเลยนะครับ วิธีการต่อเมาส์นะครับ ส่วนวิธีการต่อคีย์บอร์ดแบบบลูทูธก็เป็นคีย์บอร์ดที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านะครับ ก็คือจะต่อผ่านบลูทูธแล้วก็ต่อเมาส์พร้อมกันกับคีย์บอร์ดได้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดต่อผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าต่อแบบบลูทูธพร้อมกันกับตัวเมาส์จะต้องเป็นรุ่น iPhone รุ่น 11 12 ขึ้นไป หรือ 13 Pro Max ขึ้นไปที่ต่อแบบบลูทูธพร้อมกันได้ แล้วก็ iPad รุ่น gen ใหม่ๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ อย่างพวก iPhone 6s หรือ iPad mini รุ่นเก่าๆ บางรุ่นมันจะต่อแบบบลูทูธพร้อมกันไม่ได้นะครับผม ส่วนใครที่อยากจะต่อกับ iPad 4 iPad mini 2 iPad mini 3 หรือ iPad รุ่นเก่าๆ นะครับ ก็ไปซื้อตัว OTG ที่เป็นรองรับ iOS 10 นะครับ ใน Shopee ต้องหาดูนะ เพราะว่าผมไปหาดูแล้วค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันนะครับ ใน Shopee น่าจะมีขายอยู่นะครับ อันนี้ต้องไปสอบถามร้านดู